สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เจาะลึกเอกสารราชการฉบับหนึ่งนะครับ น่าสนใจมากทีเดียว เป็นประกาศที่ประทับตราว่าด่วนที่สุดเลย มาจากกรมการจัดหางาน ลงวันที่ 8 กรกฎาคม ปี 65 ครับ หัวข้อหลักๆ ก็คือปัญหาเรื่องการบันทึกข้อมูล ในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับสำหรับการขออนุญาตทำงานของคนต่างด้าว
ค่ะ
แหล่งข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็เป็นภาพถ่ายหนังสือราชการโรง 0312.1/ว33665 นะครับ ส่งตรงถึงสำนักงานจัดหางานจังหวัด แล้วก็ผอ.สำนักงานจัดหางานกทมทุกพื้นที่เลย
ค่ะ เป็นหนังสือสั่งการภายในนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ พยายามทำความเข้าใจสถานการณ์เร่งด่วนตอนนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ปัญหาของระบบออนไลน์ตัวใหม่ที่ชื่อ CLMV 2025 นะครับ
อ๋อ ระบบนั้น
ครับ ระบบที่กรมใช้จัดการข้อมูลแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็แนวทางแก้ไขที่เขาสั่งการมา โดยเฉพาะเรื่องผลกระทบกับการออก Calling Visa
ค่ะ ตัว calling visa นี่สำคัญเลย
ใช่ครับ โอเค มาลองแกะประเด็นนี้กันครับ เริ่มจากที่มาที่ไปก่อนนะครับ เอกสารฉบับนี้เนี่ยเขาอ้างถึงมติครม.เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 65 ดูเหมือนว่าจะเร่งรัดการดำเนินงานบางอย่างนะครับกรมการจัดหางานก็เลยสั่งให้สำนักงานต่างๆเนี่ยใช้ระบบออนไลน์
ค่ะ
CLMV 2025
ใช่ค่ะ ก็คือให้เร่งบันทึกข้อมูลผู้ที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ หรือ name list ที่นายจ้างเคยยื่นไว้ก่อนหน้าแล้ว
อ๋อ ที่ยื่นไว้ก่อน 30 มิถุนายน 65
ใช่ค่ะ พวกที่อนุมัติแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอาข้อมูลเข้าสู่ระบบนะคะ ต้องทำให้เสร็จภายใน 10 กรกฎาคม 65 เลย
โห เร็วมาก
ค่ะ ถือว่ากรอบเวลาสั้นมากนะคะสำหรับข้อมูลที่อาจจะเยอะพอสมควร มันก็สะท้อนว่าตอนนั้นเขาเร่งกันจริงๆ
ฟังดูเป็นแผนเร่งด่วนนะครับ แต่ ก็คงไม่ได้ราบรื่นไปทั้งหมดใช่ไหมครับ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับระบบนี้ล่ะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือปัญหามันเกิดตรงที่กรมเขาไปตรวจเจอว่าข้อมูลตาม name list ที่ส่งเข้าระบบมาเนี่ยหลายรายเลย มันยังขาดเอกสารสำคัญไป
เอกสารอะไรครับ
ก็คือใบรับคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว หรือแบบบต31อะค่ะ แล้วก็ต้องมีใบเสร็จรับเงินค่าธรรมเนียมแนบมาด้วย
อ๋อ หลักฐานการจ่ายเงิน
ใช่ค่ะ พอไม่มีตัวนี้ข้อมูลในระบบมันก็เลยเหมือนยังไม่สมบูรณ์ก็เลยเดินหน้าต่อไม่ได้
การที่ต้องออกคำสั่งด่วนที่สุดมาแก้ปัญหาข้อมูลตกหล่นในระบบใหม่แบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนั้นบ้างไหมครับ
ขวดขึ้นนะคะ ในกระบวนการทำงานคำสั่งเร่งรัดที่ออกมาก็เลยมี 3 ข้อหลักๆค่ะ 1 คือตามเก็บข้อมูลคนที่จ่ายเงินแล้ว แต่ยังไม่ได้เข้าระบบให้ครบภายในเส้นตายเดิมคือ 10 กรกฎาคม 65 2 อันนี้น่าสนใจคือถึงแม้จะยังไม่ได้จ่ายเงิน
ครับ
ก็ให้บันทึกข้อมูลคนใน name list เข้าระบบ CLMV 2025 ไปก่อน
เอ้า ยังไม่จ่ายก็ให้บันทึกเหรอครับ
ค่ะ อาจจะเพื่อรวบรวมฐานข้อมูลเบื้องต้นให้ครบก่อนมั้งคะ แล้วก็ 3 อันนี้สำคัญมาก คือสั่งให้พิมพ์หนังสือแจ้งผลที่เราเรียกกันว่า calling visa นะคะ พิมพ์ออกจากระบบเลยเพื่อให้แรงงานเอาไปยื่นต่อตม.
อ๋ พิมพ์จากระบบ CLMV 2025 นี่เลย
ใช่ค่ะ
แต่เหมือนจะมีเงื่อนไขเรื่องเวลาในการพิมพ์เอกสาร Calling Visa ด้วย เอ๊ะ ทำไมต้องรอถึงหลังวันที่ 15 กรกฎาคมล่ะครับ พิมพ์ก่อนไม่ได้หรอ
นั่นแหละค่ะ เป็นประเด็นที่เอกสารเขาเน้นย้ำมากๆเลยนะคะว่าให้เริ่มพิมพ์ calling visa ได้หลังวันที่ 15 กรกฎาคม 65 เป็นต้นไป
หลังวันที่ 15 เหตุผลคืออะไรครับ
เหตุผลสำคัญก็คือ ระบบเนี่ยถูกตั้งค่าหรือเซตไว้นะคะ ให้ออกวีซ่าโดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 65
อ๋อ ตัววีซ่าเริ่ม effective วันนั้น
ใช่ค่ะ ดังนั้นถ้านายจ้างหรือแรงงานเอาเอกสารที่พิมพ์ออกมาก่อน ไปยื่นที่ตม.ก่อนถึงวันที่ 15 มันก็จะเกิดปัญหาได้ เพราะในระบบถือว่าวีซ่ายังไม่มีผล
เข้าใจแล้วครับ ก็อาจจะทำให้เสียเวลาหรือเกิดความสับสนกันไปอีก
ถูกต้องค่ะ ทั้งฝั่งนายจ้าง แรงงาน แล้วก็อาจจะรวมถึงเจ้าหน้าที่ตม.ด้วย
ครับ ชัดเจนเลยสรุปก็คือ นี่เป็นการแจ้งเตือนแล้วก็สั่งการแบบเร่งด่วน เพื่อแก้ปัญหาข้อมูลตกหล่นในระบบดิจิทัลตัวใหม่ แล้วก็ต้องปรับกระบวนการออกเอกสารสำคัญอย่าง Calling Visa ให้มันสอดคล้องกับเงื่อนไขเรื่องเวลาด้วย
ค่ะ เพื่อให้การจัดการแรงงานต่างด้าวเป็นไปตามนโยบาย แล้วก็ลดปัญหาหน้างานลง ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ชี้ให้เห็นความท้าทายเหมือนกันนะคะ ในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบดิจิทัลในหน่วยงานราชการ
ครับ โดยเฉพาะกับกระบวนการที่มันซับซ้อน แล้วก็เกี่ยวกับหลายหน่วยงานแบบนี้
ใช่ค่ะ ยิ่งอยู่ภายใต้แรงกดดันทั้งจากนโยบาย กรอบเวลาที่จำกัดอีก การประสานงาน ความพร้อมของระบบกลายเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย
จริงครับ การจัดการข้อมูลคนจำนวนมาก ด้วยระบบใหม่ภายใต้แรงกดดันเรื่องเวลากฎระเบียบต่างๆ นี่ มันต้องอาศัยความละเอียดแม่นยำสูงจริง ๆ นะครับ
เรื่องนี้ก็มีประเด็นให้เราคิดต่อนะคะ คือในสถานการณ์ที่ทั้งนโยบายทั้งระบบงานมันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ การสื่อสารที่มันชัดเจน มีประสิทธิภาพ แล้วก็การเตรียมความพร้อมของทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เองนายจ้าง หรือแม้แต่ตัวแรงงานเนี่ย มันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะที่จะช่วยลดอุปสรรคปัญหา แล้วก็ทำให้การเปลี่ยนผ่านอะไรต่างๆ เนี่ย มันราบรื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้